สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี พอพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ rov มาให้ดูกันอีกแล้วนะฮะและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือสรุป rov Comic ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ เก้า มรสุมภายใต้แสงสว่างนั่นเอง มากันอย่างยาวนานนะสำหรับ rov Comic ซีซั่นที่ สอง นะวันนี้ตอนที่ เก้า กันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากใครอยากดูตั้งแต่ซีซั่นที่ หนึ่ง จนถึงซีซั่นที่ สอง ตอนที่ แปด เนี่ยพี่ก็ทำ playlist rov Comic ไปให้นะสามารถกดเข้าไปดูได้ทุกที่ทุกเวลาเพื่อฟื้นความทรงจำนะบอกเลยว่าละเอียดทุก part ละเอียดทุก อี พี กันเลยนะฮะก่อนอื่นเราไปดูความเดิมตอนที่แล้วสำหรับการ์ตูน rov ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ แปด การฟื้นคืนกันก่อนนะครับฉากแรกเริ่มกันที่วังแห่งความโชคดีของลอเรียลณวิหารแห่งแสงตอนนี้เนี่ยลูอี้กับลอเรียลกำลังเฝ้ามองอาการของไวโอเลตอย่างใกล้ชิดซึ่งไวโอเนี่ยแปดตอนแล้วนะยังไม่มีท่าที่จะตื่นเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเอนโซก็ติดต่อผ่านโฮโลแกรมมาแจ้งลอเรียลว่าในตอนนี้บัตไบรท์และก็อาเลนเนี่ยได้ทำภารกิจที่หมู่บ้านหิมะเรียบร้อยแล้วและกำลังเดินทางมาที่นี่นอกจากนั้นลอเรียลได้ถามเรื่องการติดต่อเซฟิราซึ่งน่าจะติดต่อเรื่องการรักษาไวโอนี่แหละแต่เอนโซก็บอกว่าทางนู้นเนี่ยยังไม่ติดต่อกลับมาหลังจากนั้นเขาก็ปิดการเชื่อมต่อไป disconnect ไปนะฮะแล้วภาพก็ตัดมาที่บัตอาเลนไบรท์นะก็เดินทางมาถึงบัตเนี่ยพอเปิดประตูมาเรียกวิ่งเข้ามาดูอาการของไวโอเลยนะครับเมื่อลอเรียลเห็นเนี่ยเธอได้บอกว่าสภาพร่างกายของไวโอเนี่ยคืนสู่ปกติแล้วแต่เธอยังไม่ฟื้นขึ้นมาซึ่งลอเรียลก็สัญญาว่าเธอเนี่ยจะรักษาไวโอให้หายจากนั้นลอเรียลก็ออกจากห้องไปเพื่อไปห้องสมุดเนื่องจากตำราพลังแฝงสายรักษาตำราการรักษาที่เธอต้องการเนี่ยมาถึงห้องสมุดแล้วลอเรียลก็เลยฝากทุกอย่างให้ลูอี้เนี่ยดูแลที่เหลือแทนบรรยากาศในห้องเนี่ยมันเต็มไปด้วยความกังวลดังนั้นลูอี้เนี่ยก็พยายามพูดให้กำลังใจบัตว่ายังไงก็ตามเนี่ยพี่ไวโอต้องหายนะคะแต่ว่าสิ่งที่ลูอี้พูดเนี่ยบัตเหมือนจะไม่ได้ฟังอะไรมากแล้วก็พูดตัดบทเลยว่าขอโทษนะลูอี้ขอเวลาให้ทั้งสามคนเนี่ยได้อยู่กับไวโอตามลำพังได้ไหมพอลูอี้ได้ฟังก็อึ้งนิดนึงแล้วก็เดินออกไปจากห้องอย่างงงๆนะครับตอนนี้ที่นี่เนี่ยเหลือกันอยู่แค่สี่คนแล้วแผนการการหาความเชื่อมโยงระหว่างหินประหลาดกับไวโอก็ได้เริ่มต้นขึ้นไบรท์เนี่ยได้นำเศษหินประหลาดที่มีพลังความมืดที่เขาเนี่ยแอบลักลอบเอาเข้ามาเนี่ยเข้าไปใกล้ๆไวโอซึ่งไอหินนั้นพอมันอยู่ใกล้ไวโอมันเข้าไปปักกลางหน้าผากเธอเลยเออหลังจากนั้นไวโอก็เริ่มขยับพร้อมกับเกิดลวดลายความมืดที่ร่างกายแต่อยู่ดีๆหินนั้นก็ถูกผลักออกมาเออด้วยสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนก็คิดว่าเออมาถูกทางแล้ววิธีนี้แหละเพื่อนเราต้องฟื้นแน่ๆหลังจากนั้นนะไบรท์จึงคิดทำแบบเดิมโดยครั้งนี้เนี่ยเขาจะใส่พลังตัวเองเข้าไปด้วยหินนี้จะได้ไม่กระเด็นออกมานะครับทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นแต่ทันใดนั้นไอเศษหินประหลาดนี้มันปล่อยพลังความมืดพวยพุ่งไปทั่วห้องพอมีกลิ่นอายพลังความมืดส่งผลให้หุ่นยนต์จิ๋วนอกห้องเนี่ย detect มันได้เว้ยแล้วส่งเสียงเตือนมั่วไปหมดและตอนนี้ลูอี้ที่อยู่ในห้องเนี่ยก็กังวลว่าเธอเนี่ยควรจะเข้าไปไหมแต่อาเลนเนี่ยก็ตะโกนบอกลูอี้ข้างนอกว่าไม่เป็นไรลูอี้ไม่ต้องเข้ามา และสุดท้ายไบรท์ก็ระงับความมืดนี้ และเอาเศษหินเข้าไปในตัวของไวโอได้สำเร็จ แล้วฉากเนี่ยมันตัดเข้าไปในจิตใจของไวโอนะตอนนี้เธอเนี่ยกำลังสู้กับพลังความมืดในร่างกาย แต่ท้ายที่สุดแล้วไวโอเลตแพ้ครับ สถานการณ์ในห้องตอนนี้หลังจากหินเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนงงเว้ยไบบัสเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าเนี่ยเห็นแค่สีหน้าไวโอเนี่ยเหมือนแบบขัดขืนสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ แล้วสุดท้ายก็หลับไปเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นความพีคมันก็มาครับอยู่ๆเนี่ยไวโอก็ลืมตาโพลงขึ้นมา ซึ่งดูจากรูปนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครดีใจเพราะว่าทุกๆคนรู้ครับว่านี่ไม่ใช่ไวโอเพื่อนเขาไอสิ่งที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนร่าง demonic หมอกที่ครั้งหนึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่มาแล้วนะฮะแล้วความซวยไม่ได้มีเท่านั้นจ้ะในตอนนี้เนี่ยเมื่อระบบ Security ของเวด้าเนี่ยดังไปทั่วใช่ไหมลูอี้ที่อยู่หน้าห้องเนี่ยกำลังจะเข้ามา แต่มีใครคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็เรียกชื่อเธอ แล้วภาพมันตัดไปที่ลอเรียลเนี่ยกำลังจะเปิดประตูเข้ามาในห้อง เหตุการณ์วิกฤตได้เกิดแล้ว จะมีใครสังเกตอาการผิดปกติของไวโอเลตหรือไม่ แล้วทุกคนจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไร มังงะมันตัดจบแค่นี้เลยนะฮะกำลังมันครับเรามาต่อกันด้วยคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือสรุป rov Comic ซีซั่นที่ สอง ตอนที่เก้านะครับมรสุมภายใต้แสงสว่าง ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันต่อเนื่องเลยก็คือเปิดมาเนี่ยมันมีมือของคนคนหนึ่งเนี่ยยื่นเข้ามาในห้องเว้ยอย่างที่บอกว่าชิบหายแล้วแผนการของไบร์ทที่โคตรเสี่ยงเนี่ยจะโดนจับได้จริงๆแล้วนะครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยไบรท์ก็พยายามจะเอาเศษหินประหลาดเนี่ยออกมาจากตัวไบโอให้เร็วที่สุดบัสเนี่ยนิ่งไปเลยหันซ้ายหันขวาทำอะไรไม่ถูกแล้วก็อาเลนที่อยู่หน้าประตูเนี่ยกำลังจะเอาตัวเข้าไปกันคนที่กำลังจะเข้ามา แต่พอเขาเห็นหน้าคนคนนั้นอาเลนก็เฮ้ยทำสีหน้าแปลกใจนะครับสรุปมือนั้นอ่ะไม่ใช่มือของลอเรียลนะแต่เป็นมือของลาวิลซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับซาต้าหน้าห้องเนี่ยจะมี light follower สามคนแล้วก็มีหุ่นจิ๋วอะในส่วนนี้พี่ขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับจากตอนจบ part ที่แล้วเนี่ย comic เนี่ยจงใจสับขาหลอกเรานะสรุปว่าคนที่มาเรียกลูอี้หน้าประตูใน part ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นซาต้าหรือลาวิลก็ได้เออซึ่งจากรูปจากเหตุการณ์ของ rov comic ตอนที่แล้วเนี่ยเขาจงใจให้เราคิดว่าคนที่มาเรียกเนี่ยคือลอเรียลไอ้รูปปีกสีดำนั้นก็แบบ lead ไปทางลอเรียลถูกปะเพราะเราไม่รู้ว่าซาต้ากลับมาสรุปไม่ใช่นะปีกนั้นคือปีกซาต้าเนี่ยฮะและฉากที่มันตัดไปที่ลอเรียลอ่ะเหมือนว่าเธอกำลังเอามือมาเปิดประตูอ่ะคือฉากนั้นอ่ะลอเรียลยังอยู่ที่ห้องสมุดเว้ยมันก็ต่อเนื่องจากที่เธอเนี่ยออกไปค้นตำราใน part ก่อนไงโอ้โหโดนต้มจนเปื่อยกันเลยนะสำหรับ อี พี ที่แปดนะฮะมาตัดกลับมาที่มังงะนะพอเห็นหน้าลาวิลที่มาพร้อมซาต้านี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้อาเลนเนี่ยตกใจแล้วก็แปลกใจมากๆนะเพราะทุกคนคิดไปใน way เดียวว่าลอเรียลต้องกลับมาโอ้โหพอลาวิลโผล่มาเนี่ยเหตุการณ์เบาลงจริงๆต้องซูฮกคนเขียนนะเขียนได้โคตรลุ้นแล้วก็เล่าเรื่องฉลาดสุดๆเลยนะฮะแล้วเจ้าลาวิลที่เข้ามาในห้องเนี่ยพอเห็นว่าทุกคนเนี่ยเหมือนเครียดไปหมดใช่ไหมเขาก็เลยถามอาเลนว่าทำไมนายดูวิตกกังวลแปลกๆล่ะอ๋อหรือว่านายตื่นเต้นที่จะได้เจอฉันก็รู้แหละว่าไม่ได้เจอกันนานนายจะคิดถึงฉันก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าก็ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นดิอันนี้แบบแอบฮานะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วนะที่ลาวิลโผล่มาแล้วก็เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่เข้ามาเปลี่ยน feel เบรกความเครียดในเนื้อเรื่องเออทำให้เหตุการณ์เนี่ยคลี่คลายไปในทางที่ดีซึ่งอาเลนพอได้ยินเนี่ยเขายังอึ้งแล้วก็พูดว่าที่แท้พวกนายเองเหรอซึ่งตอนนี้ที่หน้าห้องเนี่ยพวกหุ่นยนต์จิ๋วก็ยังแจ้งเตือนพลังความมืดไม่หยุดนะฮะจนซาต้าเนี่ยตะคอกไปหนึ่งทีนะหนวกหูยหลังจากนั้นเจ้าหุ่นจิ๋วก็แบบเหมือนจะหยุดเตือนเลยนะฮะแล้วตัดกลับมาที่ลาวิลกับอาเลนพอมี dead air เท่านั้นลาวิลครับพูดยาวตามสไตล์เขาเลยนะเขาบอกประมาณว่าพวกฉันเนี่ยได้ข่าวว่าพวกนายเนี่ยไปทำภารกิจแถวออกค่ะ เป็นไงบ้างได้แวะเที่ยวไหมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอาเลนที่อยู่เนี่ยก็พยายามตีเนียนแล้วก็ยืนบังไม่ให้ลาวิลเนี่ยเห็นเหตุการณ์กลางห้องที่ไบรท์เนี่ยพยายามเอาเศษหินประหลาดออกจากไวโออยู่นะฮะซึ่งก่อนที่จะไปภาคต่อไปอ่ะพี่ขอเบรกนิดนึงขอแทรกนิดนึงนะสรุปภารกิจหมู่บ้านหิมะมันไม่ได้อยู่ที่ตีนเขาออเฟียนเหมือนที่พี่เข้าใจไปเองใน อี พี ก่อนๆนะสรุปหมู่บ้านหิมะนั้นอยู่ในอาณาจักรออกคาซึ่งอาณาจักรออกคาเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ได้รับอิทธิพลแล้วก็ได้รับการคุ้มครองจากเวด้าตัดมาที่มังงะกันต่อนะเจ้าลาวิวเนี่ยพอพูดเสร็จเขาไม่ได้สนใจอะไรมากเว้ยเพราะว่าเขาเห็นเพื่อนอีกสองคนที่เขายังไม่ได้ทักทายก็เลยผลักอาเลนที่บังอยู่นะยื่นหน้าไปทักทายไบร์ทแล้วก็บัสที่กลางห้องอารมณ์ว่าเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างเซอร์ไพรส์ไหมที่เจอฉันแล้วหลังจากนั้นไม่พอจ้าเจ้าลาวิวก็วิ่งไปกลางห้องเลยนะครับแล้วบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงทุกคนมากนะพอเสร็จภารกิจเนี่ยก็อยากเจอทั้งสามคนโดยที่เขายังไม่เข้าพบท่านดูเลนด้วยซ้ำเอออาเลนเห็นสถานการณ์ไม่ดีก็บอกเดี๋ยวก่อนลาวิวใจเย็นเพื่อนลูอี้ก็บอกเงียบๆหน่อยสิคะพี่ลาวิวแต่ตัดไปที่ซาต้าที่มากับลาวิวเนี่ยบอกเหมือนธาตุอากาศเลยคือเงียบตลอดไม่พูดอะไรเลยนะเก็บข้อมูลอย่างเดียวแล้วฉากมันตัดมาที่เจ้าลาวิวที่พรวดเข้าไปกลางห้องเนี่ยก็ถามไบรท์กับบัตว่านี่นี่พวกนายทำอะไรกันอะแล้วบัตก็พยายามกันลาวิวเพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนที่บอกว่าไบรท์กำลังจะเอาเศษหินประหลาดออกจากตัวไวโอก่อนที่เขาจะโดนจับได้แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งความคิดถึงและความพูดมากของเจ้าลาวิวจริงๆเนี่ยเขาก็ยังคงพูดทักทายเพื่อนต่อไปแบบเอามือไปแตะไบรท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาพูดเอ้าไบรท์แบบไม่เจอกันนานทักอะไรวันนี้แล้วพอเขาแตะไบรท์เสร็จเนี่ยเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกแปลกๆเขาก็เลยถามว่าเอ้านายเป็นอะไรอะ โอ้โหลาวิวนายเพิ่งคิดออกจริงๆนายน่าจะดูออกตั้งนานแล้วว่าในห้องนี้มันแปลกๆนะพอได้ยินใช่ไหมไบรท์ก็ตีเนียนพูดว่าเอ้าไม่ได้เจอกันนานเลยนะลาวิวโทษทีฉันไม่เห็นว่านายมาคือสีหน้าไบรท์เนี่ยคือกังวลสุดนะครับแล้วลาวิวก็พูดไม่เป็นไรนายดูเหนื่อยนะแล้วนี่ไวโอยังไม่ฟื้นอีกเหรอไบรท์ก็ตอบว่ายังเลยซึ่งภาพนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าที่มือของไบรท์เนี่ยมันแสดงให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยทำสำเร็จนะเขาสามารถเอาเศษหินประหลาดออกมาจากไวโอได้แล้วเออโล่งใจหนึ่งเปาะนะไม่โดนจับได้แล้วนะแล้วหลังจากนั้นเจ้าลาวิวก็ยังพูดต่อนะว่าไม่ต้องกังวลไปมีท่านลอเรียลอยู่ทั้งคนว่าแต่ตอนนี้ท่านไปไหนล่ะลูอี้ก็ตอบว่าลอเรียลได้ตำราพลังแฝงสายรักษาก็เลยไปดูที่ห้องสมุดและลูอี้ก็ถามต่อว่าพี่ลาวิวทำภารกิจอยู่ทำไมถึงกลับมาที่เวด้าล่ะหลังจากนั้นนะเปิดช่องไฟถามลาวิวออกเลยเขาเล่ายาวอีกแล้วเขาบอกว่าเขากับซาต้าเนี่ยทำภารกิจกำลังจะเดินทางกลับซึ่งทางผ่านก็คือเมืองคาราโนแล้วเขาเนี่ยได้ข่าวว่าที่นั่นเนี่ยมีนักเวทที่ชำนาญเรื่องการรักษาชีวิตทั้งสองก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไปที่คาราโนเพื่อจะไปหาท่านผู้นั้นแต่พอไปก็ไม่พบเพราะท่านผู้นั้นเนี่ยไปจัดการภัยพิบัติเวทมนต์เหมือนมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมังกรยักษ์แล้วก็ระเบิดคราวนั้นด้วยเอออันนี้ก็มันเชื่อมถึงเหตุการณ์ตั้งแต่ skin Violet Demonic Maw ที่มีการระเบิดแล้วก็ rov Comic ซีซั่นที่สองตอนที่ศูนย์ที่มีมังกรนั่นเองซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาที่คาราโนเนี่ยนั่นก็คือดีเร็กเอ้ยดาซี่เอ้ยเซฟิร่าเอ้ยถูกแล้วเซฟิร่าแฟนทีมของพี่มาแล้วเย้เย้เย้ดีใจจังเลย มีบทแล้วแล้วบทสำคัญด้วยบอกเลยว่าชอบไม่ผิดคนจริงๆนะสำหรับเซฟิร่านะฮะแล้วลาวิวก็เล่าต่อนะถึงแม้ว่าจะแห้วไม่เจอเซฟิร่าแต่เขาเนี่ยได้เล่าข้อมูลของไวโอให้กับนักเรียนของเซฟิร่าฟังซึ่งนักเรียนคนนั้นก็สันนิษฐานว่าที่ไวโอยังไม่ฟื้นอาจจะเป็นเพราะบางอย่างในร่างกายสูญเสียไป ซึ่งดูจากรูปในมังงะเนี่ยพี่คิดว่านักเรียนที่ลาวิวไปเจอเนี่ยน่าจะเป็นแอนเนตนะฮะพอบัตได้ยินความรู้ใหม่แบบนี้เธอก็ถามขึ้นมาว่าอะไรหายกันลาวิวก็นึกแล้วบอกว่าอืมมันเรียกว่าอะไรนะอยู่ดีๆก็ลืมแล้วซาต้าที่เงียบมาตลอดว่าควาแล้วลาวิวก็บอกว่าอ่ะนึกออกแล้วความมุ่งมั่นแล้วภาพเนี่ยมันตัดไปที่ตำราพลังแฝงสายรักษาเหมือนลอเรียลก็เจอข้อมูลตรงนี้เหมือนกันนะฮะเธอพูดว่าความมุ่งมั่นงั้นเหรอชิ้นส่วนความมุ่งมั่นที่หายไปอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไวโอเลตยังไม่ฟื้นซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยเธอไม่เจอมานานแล้วนะจากคำพูดของลอเรียลเนี่ยพี่ติ้งต่างว่าอาการของไวโอเลตเนี่ยมันอารมณ์เป็นเคสที่หายากเพราะโดยปกติเนี่ยความมุ่งมั่นกับร่างกายเนี่ยมันจะดึงดูดเข้าหากันด้วยความผิดปกติขนาดนี้ทำให้ลอเรียลเนี่ยสงสัยว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วภาพถัดมามันก็แสดงให้เราเห็นว่าในตอนนี้ลอเรียลอยู่ในห้องสมุดของวิหารซึ่งแบบใหญ่มากสวยมากหนังสือเยอะมากๆแล้วลอเรียลก็พูดต่อว่าอย่างไรก็ตามควรตรวจสอบอีกครั้งก่อนที่จะ confirm ว่ามันเกิดจากสาเหตุนี้จริงๆแล้วภาพถัดมานะลอเรียลเนี่ยยื่นมือมาเปิดประตูซึ่ง moment นี้อาจจะเป็นภาพเดียวกับตอนท้ายๆของ อี พี ก่อนที่ทำให้เราเข้าใจผิดสรุปว่าลอเรียลเนี่ยเปิดประตูจริงแต่เปิดประตูห้องสมุดเดิมไม่ใช่ประตูห้องที่ไวโออยู่นะครับและที่หน้าประตูเนี่ยเหมือนลอเรียลได้เจอกับสาวน้อยคนหนึ่งที่กำลังพูดว่ามีความสุขเหรอไม่สิเขินอายโอ๊ยนี่มันความรู้สึกอะไรกันพูดกับตัวเองนะงงมากสาวน้อยคนนี้นะแล้วลอเรียลพอเห็นเนี่ยเธอก็ทักว่าทิวลี่เหรอแล้วเด็กสาวก็ตอบใช่แล้วทิวลี่เองค่ะท่านลอเรียลฉันกลับมาแล้วได้กลิ่นฮีโร่ใหม่ไหมทุกคนบอกเลยฮีโร่ใหม่เนี่ยเป็นสายโลลินะเป็นสายสาวน้อยน่ารักฝั่งเวด้าแล้วแถมมีชื่อด้วยน้องชื่อทิวลี่นะฮะนึกถึงทิวลี่เบิร์ดเหมือนกันนะพี่ชอบมากเลยมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์มาเปิดตัวในมังงะแบบเนี้ยเออมันดูแบบมี story นะครับแล้วหลังจากนั้นทิวลี่ก็พูดต่อนะว่ามีเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่สหพันธรัฐอิสระซึ่งทำให้เกิดปรากฏการณ์แปลกๆในหลายพื้นที่หลังจากนั้นมีกระแสลมเชิงลบกำลังพุ่งเข้ามาอย่างน่ากลัวท่านทูเรนได้ข่าวจึงเรียกตัวทิวลี่ให้กลับทันทีอ่าลอเรียลก็พูดว่านี่ทูเรนได้เตรียมแผนรับมือกับระเบิดไว้แล้วงั้นเหรอจากข้อมูล rov Comic ซีซั่นที่สองตอนที่ศูนย์ที่ทูเรนเนี่ยได้เจอกับมังกรแห่งแสงพี่ว่าเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างนะทำให้เขาเนี่ยสามารถคาดเดาแล้วก็มีการวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอ่า airtime ออกมานิดเดียวจริงๆสำหรับทูเรนนะออกมาแค่นั้นนะตัดกลับมาที่มังงะนะพอทิวลี่ได้ยินเนี่ยก็ถามว่าระเบิดเหรอแผนเหรอถ้าลอเลี้ยวน่ารักที่สุดเลยบอกฉันหน่อยนะคะแล้วลอเลี้ยวก็บอกว่าขอโทษนะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเวลาอธิบายเพราะว่ามีคนเนี่ยกำลังรอเธออยู่ทิวลี่เนี่ยก็เลยขอตามลอเรียวไปด้วยนะครับซึ่งน้องเนี่ยทำสีหน้าอ้อนวอนทำตาแป๋วๆอ่ะใครโดนก็ต้องใจบางนะไม่กล้าปฏิเสธแน่นอนลอเรียวเห็นใช่ไหมเธอก็ถอนหายใจหนึ่งครั้งก็พูดว่าได้แต่ห้ามก่อเรื่องนะทิวลี่ก็บอกว่ารับแซบค่ะท่านลอเรียวใจดีที่สุดเลยแล้วลอเรียวก็พูดว่าอย่าเสียงดังตรงทางเดินสิอิกนิสได้ยินก็โดนดุอีกหรอกจากข้อมูลนะอิกนิสเนี่ยเป็นนักปราชญ์แห่งเวด้าที่เคยปกป้องหอสมุดนี้ตอนที่ปีศาจมาบุกนะจากเนื้อเรื่องของเขานะดังนั้นก็เป็นไปได้ที่อิกนิสเนี่ยจะอยู่ที่ห้องสมุดนี้เป็นหลักตัวไม่มาโดนเรียกแต่ชื่อนะฮะแล้วฉากถัดมามันตัดกลับมาที่ลาวิวนะวังของลอเรียลอ่ะลาวิวก็พูดเยอะตามสไตล์เขาเหมือนเดิมนะเขาบอกว่านี่พวกนายก็ยังไม่รู้สินะหลังจากเหตุการณ์ระเบิดมันทำให้ชายแดนของสหพันธรัฐอิสระและอาณาจักรนอร์แมนปั่นป่วนไปหมดวุ่นวายปั่นป่วนหม แถมอยู่ดีๆยังมีสัตว์ประหลาดออกมาโจมตีหมู่บ้านแถวนั้นด้วยโดยสาเหตุนี้ทำให้นักเวทท่านนั้นต้องออกจากโรงเรียนคาราโน่เพื่อไปช่วยขจัดปัญหาต่างๆซึ่งนักเรียนที่เขาติดต่อเนี่ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะกลับมาเมื่อไรอ่าพอบัสได้ยินข้อมูลเนี่ยเธอก็บอกว่าสัตว์พวกนั้นมีท่าทีแปลกๆหรือเปล่าลาวิวที่ได้ยินก็หืมพวกนายรู้ได้ไงอ่ะไบก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยก็เจอสัตว์ประหลาดที่ออกค่าเหมือนกันเออซาต้าเหมือนฟังอย่างเดียวนะเงียบตลอดนะเก็บข้อมูลอยู่นะหลังจากนั้นลาวิวก็พูดว่าเฮ้ยออกค่าก็มีด้วยเหรอจะว่าไปทำไมท่านลอเรียลให้พวกนายไปช่วยล่ะพวกนายบาดเจ็บอยู่นะแล้วอีกอย่างพวกนายก็ไม่ใช่คนของเวด้าถ้าหากทำพลาดขึ้นมาแล้วก็แล้วอยู่ดีๆครับท่านลอเรียลที่เดินทางมาถึงเนี่ยก็พูดตัดบทเลยนะ <coughs> กำลังพูดถึงฉันอยู่เหรอลาวิวได้ยินเสียงนะเสียวสันหลังวาบแล้วตัวชาไปแล้วหนึ่งเนี่ยฮะฉากถัดมานะท่านลอเรียลเนี่ยเดินยิ้มมาเลยนะแต่ลาวิวเนี่ยที่หันไปมองอ่ะคือหน้าแห้งแล้วนะลอเรียลก็พูดต่อว่าฉันคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าชายแห่งวิหารแห่งแสงได้ก็น่าจะมีความสามารถพอตัวใช่ไหมล่ะลาวิวประโยคนี้เนี่ยลอเรียลเนี่ยแซวลาวิวนะเพราะว่าลาวิวเนี่ยเขาชอบเคลมตัวเองว่าเป็นเจ้าชายแห่งวิหารอะไรอย่างเงี้ยเออลาวิวพอได้ยินเนี่ยยกมือไหว้แล้วบอกว่าแน่แน่นอนครับผมมีไปแล้วให้ไปผมนะครับหลังจากนั้นเจ้าลาวิวเนี่ยก็ได้ยินเสียงหัวเราะจากทิวลี่ที่หลบอยู่ด้านหลังของลอเรียลเออลาวิวก็ทักทายบอกเอ้าเธอกลับมาแล้วเหรอแล้วลาวิวก็แนะนำให้ทุกคนรู้จักว่ายายหนูตัวเล็กคนนี้เนี่ยเป็นสุดยอดนักสืบของวิหารเลยหลังจากนั้นนะทิวลี่ก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเธอเนี่ยชื่อทิวลี่เป็นนักสืบของวิหารขอแทรกนิดนึงครับเวด้าเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ต้องการข้อมูลต้องการข่าวกรองมากมายที่ใช้ในการปกครองแล้วก็ดูแลดินแดนอื่นๆพร้อมอัปเดตสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะดังนั้นไม่แปลกเลยที่เวด้าเนี่ยจะมีนักสืบอย่างทิวลี่อยู่นั่นเองคอยไปสถานที่ต่างๆเก็บข้อมูลส่งข้อมูลมาอะไรเงี้ยตัดกลับมาที่มังงะนั้นหลังจากที่ทิวลี่เนี่ยแนะนำตัวก็สังเกตเห็นว่าบัตไบรท์อาเลนเนี่ยดูเครียดแปลกๆเธอก็เลยถามขึ้นมาอาเลนก็ตอบว่าเปล่าพวกเราไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยความสงสัยครับทิวลี่เนี่ยใช้ sense แห่งนักสืบเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆเธอรู้นะว่าทั้งสามคนเนี่ยเหมือนปิดบังอะไรอยู่นะทิวลี่มาถูกจังหวะมากมาสืบจังหวะที่แบบสามคนนี้กำลังปกปิดความผิดแผนของเขาอยู่เนี่ยฮะถ้าไม่มีทิวลี่เนี่ยคนอื่นอาจจะไม่สงสัยแล้วก็ได้นะแล้วน้องด้วยความเป็นนักสืบเนี่ยน้องวิเคราะห์รายคนเลยนะวิเคราะห์ว่าบัสเนี่ยภายนอกดูเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงอาเลนเนี่ยในใจกระวนกระวายอย่างหนักแล้วก็ไบรท์เนี่ยดูเหมือนกำลังเครียดแล้วก็ปิดความรู้สึกไว้แล้วน้องก็พูดว่าบอกน้องสิเดี๋ยวน้องช่วยเองน้องน่ารักนะพูดตรงๆนะแล้วลาวิวก็พูดว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอคงช่วยไม่ได้หรอกดูสิเพื่อนสนิทของพวกเขาทั้งสามคนยังสลบอยู่แม้แต่ท่านลอเรียวยังช่วยไม่ได้เลยถ้าเธอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็น่าจะกระวนกระวายเหมือนกันแหละเออหลังจากนั้นทิวลี่เนี่ยก็เดินเข้าไปดูไวโอใกล้ๆแล้วน้องเนี่ยก็คิดว่านี่มันความโศกเศร้าเหรอไม่ใช่ความโกรธเหรอไม่สิมันคือความแค้นไม่ มันคืออะไรกัน ความรู้สึกนี้น่ากลัวชะมัดพี่ว่าทิวลี่เนี่ยสามารถ detect พลังความมืดในตัวไวโอได้เว้ยแต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแล้วหลังจากนั้นอยู่ดีๆเนี่ยซาต้าก็ปีกมาขวางน้องเอาไว้แล้วพูดว่าที่นี่ไม่มีข่าวให้เธอต้องสืบหรอกนะทิวลี่ก็บอกว่าซาต้า นายนี่มันน่ารำคาญเหมือนเดิมเลยนะเชอะแล้วลาวิลก็เข้ามาห้ามเราบอกพอพอพอเลิกทะเลาะกันทุกครั้งที่เจอกันได้ไหมแล้วซาต้าก็พูดว่าก็ไม่อยากจะยุ่งนักหรอกทิวลี่ได้ยินก็บอกว่าไงนะเจอคู่กัดคู่ใหม่แล้วนะสำหรับทิวลี่ซาต้าเนี่ยฮะคนนึงพูดเยอะคนนึงเงียบไงอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆนะแล้วหลังจากนั้นลูอี้ก็เข้ามาดึงเสื้อทักทายทิวลี่น่ารักไหมไม่พูดเดี๋ยวดึงเสื้อเว้ยแล้วสองคนนี้เนี่ยตัวเท่าๆน่ารักปุ๊กปิ๊กเหมือนกันนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะเหมือนสองสาวน้อยเนี่ยก็คุยกันจนท่านลอเรียลเนี่ยบอกว่าช่วยเงียบๆกันหน่อยแล้วเธอก็เดินเข้าไปที่เตียงของไวโอหลังจากที่ลอเรียลเนี่ยได้ข้อมูลจากตำราว่าสาเหตุที่ไวโอไม่ฟื้นเนี่ยเกิดจากชิ้นส่วนความมุ่งมั่นหายไปดังนั้นเธอต้องการจะมาตรวจสอบว่าข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริงหรือเปล่าแล้วในภาพเนี่ยเหมือนลอเรียลใช้พลังขั้นสูงอะไรสักอย่างในการแบบตรวจสอบเลยอย่างเงี้ยมันดูสูงส่งมันดู advance จนทุกคนเนี่ยอึ้งกับการใช้พลังของลอเรียลไปหมดซึ่งการตรวจสอบไวโอครั้งนี้เนี่ยคนที่เหงื่อตกที่สุดนะดูเลยก็คือไบรท์นะครับเขาก็กลัวว่าลอเรียลเนี่ยจะ detect เจอจะรู้ว่าเขาเนี่ยแอบทำอะไรก่อนหน้านี้คิดดูถ้าไบรท์เนี่ยเอาไอ้หินนั้นออกมาไม่ทันซวยแน่ๆนะแต่โชคดีที่เขาเนี่ยยังเอาออกมาทันนะแล้วภาพถัดมาเนี่ยเหมือนลอเรียลจะตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วบัตก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างลอเรียลก็สรุปว่าที่ไวโอไม่ฟื้นเนี่ยเพราะขาดชิ้นส่วนแห่งความมุ่งมั่นจริงๆแต่ว่าแล้วลาวิลก็พูดแทรกขึ้นมานะชิ้นส่วนแห่งความมุ่งมั่นงั้นเหรอเด็กที่โรงเรียนคาราโนไม่ได้โกหกเรานี่นะลอเรียลไม่ได้ยินก็ถามลาวิลกลับไปว่านี่พวกเธอรู้จักชิ้นส่วนนี้ด้วยเหรอลาวิลก็บอกว่าเขาได้ข้อมูลนี้ตอนไปพบเซฟิร่าที่คาราโนแล้วลอเรียลก็ถามว่าสรุปได้เจอเซฟิร่าหรือเปล่าลาวิลก็ตอบเหมือนกับที่เคยตอบพวกบัตนะว่าไม่ได้เจอเพราะเธอไม่อยู่แต่ถ้าเธอกลับมาเนี่ยนักเรียนจากคาราโนเนี่ยจะติดต่อเข้ามาเออแล้วลอเรียลก็พูดต่อว่าในตอนนี้ทุกที่กำลังเผชิญกับภัยพิบัติเวทมนต์ไม่รู้ว่าท่านผู้นั้นจะสะดวกเมื่อไรพอบัตได้ยินนะก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วเออหางานเข้ามาแล้วบอกว่าถ้างั้นให้พวกเราไปตามหาเธอเองขอทราบชื่อเธอได้ไหมแล้วลอเรียลก็พูดว่าเธอก็คือเทพีแห่งวารีนักเวทสายฟื้นฟูนามว่าเซฟิราเธอยังเป็นคณบดีคณะฟื้นฟูชีวิตแห่งโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนเป็นนักเวทสายฟื้นฟูที่เก่งที่สุดบนแผ่นดินนี้นอกจากนั้นเธอเคยช่วยชีวิตสิ่งต่างๆไว้มากมายรวมถึงเป็นผู้ซ่อมแซมวิญญาณให้แก่ต้นไม้แห่งชีวิตพอได้ยินเนี่ยบัตก็พูดต่อว่างั้นถ้าเราเจอตัวเซฟิราก็อาจจะช่วยให้ไวเลตฟื้นใช่ไหมจากคำพูดในส่วนนี้ของบัตเนี่ยทำให้เรารู้ว่าบัตเนี่ยไม่ได้รู้จักเซฟิร่านะแต่พวกเราคนอ่านเนี่ยรู้อยู่แล้วเพราะว่าแฟนพี่เนี่ยถูกพูดถึงตั้งแต่ อี พี ก่อนบวกกับข้อมูลของเซฟิร่าเก่าๆที่เธอเนี่ยเป็นนักเวทสายรักษาที่เคยช่วยมาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นดาซี่คีราหรือแม้แต่โอเมก้านะแล้วก็จากข้อมูลใน comic อันนี้มันบอกว่าเซฟิร่าเนี่ยเคยช่วยซ่อมแซมวิญญาณของต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งต้นไม้แห่งชีวิตถ้ามันหมายถึงต้นไม้โลกเนี่ยบอกเลยว่าเซฟิร่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เก่งมากๆเก่งกว่าที่พี่คิดไว้อีกอะและจากข้อมูลด้านบนๆที่บอกถึงเหตุการณ์ที่มีสัตว์ประหลาดคลั่งในหลายๆพื้นที่คล้ายๆกับภารกิจของบัตที่ไปทำที่ออกคาเนี่ยในพื้นที่อื่นๆเช่นอาณาจักรนอร์แมนเนี่ยก็จะมีนักเวทเก่งๆรวมถึงเซฟิร่าเนี่ยเข้าไปจัดการส่งผลให้เธอเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนตอนที่ลาวิลไปหานั่นเองนะฮะลาวิลนายมาหาในใจเราสิเซฟิร่าอยู่ในใจเราตลอดเลยนะอ่า เป็นไงคลั่งรักหนึ่งก่อนที่จะเพ้อไปกว่านี้นะตัดกลับมาที่มังงะก่อนนะตอนนี้เนี่ยบัตเตอร์ฟลายไบรท์แล้วก็อาเรนเนี่ยกำลังเดินทางออกจากเวด้าเพื่อไปตามหาเซฟิร่ามาช่วยไวโอเลตโดยทั้งสามเนี่ยเหมือนจะใช้เบาะแสแล้วก็ข้อมูลที่ทริลี่เนี่ยให้มาด้วยนะให้มาเป็นเล่มเลยนะแล้วก็ระหว่างการเดินทางเนี่ยอาเรนก็พูดถึงเศษหินประหลาดขึ้นมาแล้วบัตก็บอกว่าถ้าเราฝืนเอาเศษหินนี้เข้าไปในไวโออีกคงแล้วอาเรนก็พูดว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นอาจจะทำให้ไวโอเลตเป็นแบบเดียวกับปีศาจหิมะก็ได้หลังจากนั้นเหมือนทั้งสามคนครุ่นคิดแล้วเกิด dead air แป๊บหนึ่งแล้วบัตกับอาเรนเนี่ยก็พูดขึ้นมาพร้อมกันว่าพลังมืดแล้วหลังจากนั้นไบร์ทก็พูดต่อว่าอืมใช่แล้วพลังมืดครอบงำไวโอทำให้ความมุ่งมั่นของเธอกลับเข้าร่างไม่ได้ดังนั้นถ้าหากเราช่วยขับไล่มันออกไปไวโอจะฟื้นแล้วอาเรนก็พูดว่าว่าแต่พวกเราจะต้องทำยังไงล่ะสังเกตไหมว่าอาเรนเนี่ยจะเป็นคนที่ถามโนฮาวตลอดว่าต้องทำยังไงต่อทำยังไงต่อเพราะไบร์ทก็แบบคิดแผนใช่ไหมบัตก็เงียบอย่างเงี้ยอาเรนบอกเออทำไงบอกมาอะไรเงี้ยแล้วบัตเนี่ยก็หันไปหาไบรท์แล้วพูดว่านายมีวิธีแล้วใช่ไหมไบรท์ตอนนี้เนี่ยไบรท์เนี่ยทำสีหน้าครุ่นคิดแล้วก็ตาเนี่ยจ้องมองไปที่หินประหลาดในมือนะครับตอนนี้ในหัวของเขาเนี่ยนึกถึงเหตุการณ์หลังการระเบิดที่เขาเนี่ยอุ้มไวโอและเผชิญหน้ากับมังกรแห่งแสงแล้วไบรท์ก็พูดว่าหลังเหตุการณ์ระเบิดทำให้พลังความมืดตรงกลางเสาวิญญาณถูกชำระล้างด้วยมังกรยักษ์ที่บินผ่านถ้าเราเจอมังกรนั้นเราอาจจะเจอวิธีชุบชิ้นส่วนนี้เออแล้วอาเรนก็พูดต่อว่าถ้างั้นเราจะต้องไปหามังกรแห่งแสงกันก่อนเหรอแล้วบัสก็บอกว่าจริงๆเราควรต้องแยกกันเธอกับอาเรนเนี่ยจะไปหาเซฟิร่าที่คาราโนแล้วไบรท์ก็พูดต่อว่าเขาจะไปตามมังกรแห่งแสงตอนนี้พวกเราต้องรีบแล้วถ้าพลังความมืดจับชิ้นส่วนความมุ่งมั่นในตัวของไวโอได้ละก็แล้วบัสก็บอกว่ารีบไปกันเถอะแผนเนี่ยมันลงล็อกมากเพราะยังไงไบรท์เนี่ยต้องไปหามังกรแห่งแสงเพราะเขาเนี่ยเคยเจอแบบตัวโตๆต่อหน้ามาแล้วนะฮะแล้วเขาเนี่ยรู้เรื่องพลังความมืดเลยด้วยอีกสองคนก็ไปหาเซฟิร่าซึ่งจากประโยคนี้เนี่ยพี่คิดว่าถ้าหากพลังความมืดเนี่ยจับชิ้นส่วนความมุ่งมั่นในไวโอได้อะจะส่งผลให้ไวโอไม่สามารถเข้าร่างได้ไวโอคนเดิมจะหายไปตลอดกาลก่อนจะแยกทางกันอาเรนได้กำหมัดแล้วก็ยื่นมาข้างหน้าพร้อมกับพูดว่าเพื่อไวโอเลตไบรท์กับบัสเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะซีนนี้น่ารักนะเป็นการแบบรวมพลังก่อนจะแยกกันออกเดินทางนะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยทั้งสามเนี่ยแยกออกเป็นสองกลุ่มบัสและอาเรนเนี่ยออกเดินทางไปที่คาราโนไปหาเซฟิร่าแล้วก็ไบรท์เนี่ยออกเดินทางไปตามหามังกรแห่งแสงแล้วฉากถัดมามันตัดกลับมาที่เวด้าอีกครั้งตอนนี้เนี่ยลูอี้กำลังดูแลไวโอเหมือนเดิมกำลังเช็ดตรงเช็ดตัวให้ไวโออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบพยายามพูดไวโอว่าตอนนี้พวกพี่บัตเตอร์ฟลายเนี่ยกำลังไปหาท่านเซฟิร่าแล้วพี่ไวโอจะต้องกลับมาเป็นปกตินะเออแบบน้องก็เอาใจช่วยนะแล้วซาต้าก็เดินเข้ามาในห้องฮะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยซาต้าเห็นภาพหลอนเว้ยภาพที่เขาเห็นเนี่ยเป็นพลังความมืดเนี่ยพวยพุ่งอยู่รอบร่างของไวโอเลตซึ่งซาต้าที่เห็นเนี่ยคือเฮ้ยคงแบบตกใจแล้วก็พังอะจนลูอี้เนี่ยเดินเข้ามาเขย่าตัวบอกพี่ซาต้าเป็นอะไรไปคะอ่าแล้วซาต้าก็ดึงสติกลับมาได้แล้วเขาก็คิดในใจว่าภาพหลอนเมื่อกี้ทำไมมันดูคุ้นเคยอย่างนี้ขอขยายความประโยคนี้หน่อยนะพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะพลังความมืดของเสาวิญญาณซึ่งพลังนี้ตอนนี้มันอยู่ในตัวไวโอถูกปะถ้าเราย้อนกลับไปที่วิดีโอ cinematic เปิดตัวซาต้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเคยถูกพลังความมืดจากเสาวิญญาณเนี่ยสร้างภาพหลอนจนคลั่งมาแล้วหนึ่งครั้งเพราะในตัวเขาเนี่ยก็มีพลังความมืดจากเผ่าของเขานั่นเองมันอาจจะ induce กันได้สร้างภาพหลอนกันได้อะไรแบบนี้พอพลังความมืดมาเจอสิ่งที่เหนี่ยวนำมาก็ส่งผลให้ซาต้าอาจจะเห็นภาพหลอนนี้นะเหมือนที่บอกนะฮะแต่จริงๆไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะในห้องยังปกติอยู่นะครับแล้วตัดกลับมาที่มังงะนะอยู่ดีๆลาวิลก็วิ่งเข้ามา พร้อมกับทิวลี่เขาเนี่ยเรียกซาต้าใหญ่เลยซาต้าซาต้าซาต้าลาวิวบอกว่าท่านทูเลนเนี่ยเรียกตัวเขาด่วนเห็นว่ามีภารกิจเข้ามาด่วนมากด่วนมากด่วนมากจะต้องไปตอนนี้เลยไปกันเถอะจากนั้นทิวลี่ก็ถามลูอี้ว่าเธอเป็นอะไรไหมลูอี้บอกว่าเธอเนี่ยแค่เป็นห่วงพวกพี่บัตเตอร์ฟลายเท่านั้นเองแล้วลาวิวก็มาลูบหัวลูอี้พร้อมกับพูดว่าเอาหน้าพวกนั้นอ่ะเก่งจะตายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถึงจะเจออันตรายก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะอิอิความลับนะจากนั้นเขากับซาต้าก็รีบไปหาท่านทูเลนนะฮะฉากลูบหัวเนี่ยลูอี้ก็ดูเขินลาวิวแถมทิวลี่เนี่ยดูหึงลูอี้นะแบบเออทำไรเพื่อนฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นฉากน่ารักน่ารักแต่ว่าคำพูดของลาวิวเนี่ยมันมีนัยยะนะเหมือนเขาเนี่ยรู้อะไรบางอย่างก็เลยบอกว่าถึงจะเจออันตรายก็ไม่ต้องห่วงอาจจะมีคนไปช่วยทันหรือว่าเขาอาจจะได้รับภารกิจในการไปช่วยพวกบัตก็ได้เออหลังจากนั้นภาพมันก็ตัดไปที่ไวโอเนี่ยนอนหลับอยู่อยู่ดีๆเปลือกตาของเธอก็สั่นคล้ายๆกับจะลืมตาแต่ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะเพราะฉากต่อไปเนี่ยมันตัดมาอีกหนึ่งสถานที่ที่ดูน่ากลัวซึ่งเหมือนเป็นดินแดนแห่งความมืดบางที่นะฮะและภาพต่อไปครับกลับมาแล้วนะสำหรับกลุ่มบุคคลภายใต้หน้ากากปริศนาทั้งสองที่หายไปนานมากในตอนนี้ทั้งสองกำลังยืนดูพลังความมืดอะไรบางอย่างอยู่แล้วหญิงสาวภายใต้หน้ากากที่พี่คิดว่าเธอคือโกไลอัสจอมราคะเนี่ยก็พูดว่าพลังนี้มันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆเมื่อพลังฟื้นเต็มที่เราจะจัดระเบียบโลกนี้อีกครั้งแล้วก็หัวเราะแบบชั่วร้ายนะฮะแล้วฉากถัดมามันมาเฉลยว่าสิ่งที่โกไลอัสกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือปีศาจแห่งความมืดที่น่ากลัวแล้วมันก็ร้องแบบก็อดซิลล่าเลย พวกบัตเตอร์ฟลายออกเดินทางครั้งใหม่เพื่อช่วยให้ไวโอเลตฟื้นคืนมาอีกครั้งส่วนปีศาจที่เผชิญหน้ากับกลุ่มคนภายใต้หน้ากากคือตัวอะไรและการจัดระเบียบโลกหมายความว่าอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปมังงะตัดจบแค่นี้เลยโอ้โห บอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยเนื้อหาแน่นจุใจสายเนื้อเรื่องแน่นอนตัวหนังสือแน่นสุดต้น อี พี เนี่ยพวกเราโดนสับขาหลอกเรียบร้อยสรุปไม่มีใครจับใบได้เรื่องเอาหินประหลาดเข้ามาแล้วเอาเข้าไปในตัวไวโอนะฮะแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือมีตัวละครอย่างทิวลี่นะครับนักสืบสาวน้อยน่ารักที่อาจจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่ของเวด้าซึ่งน้องก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างเซอร์ไพรส์ใน อี พี นี้นะฮะแล้วพี่คิดว่าข้อมูลของทิวลี่และทิวลี่เนี่ยจะมี potential ในอนาคตแน่นอนเพราะเธอเนี่ยเป็นนักสืบน้องโคตรน่าสนใจเลยนะแล้วก็พี่คิดว่าทิวลี่เนี่ยมีความสามารถในการ detect ความรู้สึกคนอื่นด้วยเออแล้วประเด็นต่อไปนะจากข้อมูลของทิวลี่และก็ลาวิวเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่จาก skin Demonic หมอมเนี่ยพอใจกลางของเสาวิญญาณแตกมันส่งผลให้เศษหินประหลาดพวกนี้เนี่ยกระจายไปทั่วเว้ยซึ่งไอเศษหินนี้เนี่ยมันก็ไป induce ทำให้สัตว์ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยคลั่งเออไม่ว่าจะเป็นสหพันธรัฐอิสระอาณาจักรนอร์แมนหรือแม้แต่อาณาจักรออกคาจากที่บัตอาเลนไบรท์เนี่ยได้ไปทำภารกิจนั่นเองแล้วก็ใน อี พี ก่อนจำได้ไหมที่วีล่าเนี่ยได้รับมอบหมายให้รวบรวมเศษหินประหลาดนี้มันก็ make sense เพราะมันกระจายไปทั่วไงดังนั้นฝั่งปีศาจเนี่ยต้องการจะรวบรวมมันอีกครั้งและเกร็ดข้อต่อมานะก็คือสาเหตุที่ไวโอเลตเนี่ยถึงแม้ว่าร่างกายจะฟื้นฟูสมบูรณ์แล้วแต่ไม่ฟื้นสักทีเนี่ยนั่นก็คือพลังความมืดจากเสาวิญญาณที่อยู่ในตัวไวโอในตอนนี้เนี่ยมันบล็อกไม่ให้ชิ้นส่วนแห่งความมุ่งมั่นเนี่ยเชื่อมต่อกับร่างกายพอรู้สาเหตุแล้วส่งผลให้เกิดการเดินทางครั้งใหม่ของเพื่อนทั้งสามคนนะก็คือไบรท์เนี่ยไปหามังกรแห่งแสงซึ่งบอกเลยมังกรเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องนี้นะเพราะไบรท์เนี่ยคิดว่ามังกรสามารถชำระล้างพลังความมืดได้แล้วก็ส่วนบัสกับอาเรนเนี่ยไปที่คาราโนเพื่อไปหาเซฟิร่าซึ่งเป็นนักเวทสายรักษาที่เก่งที่สุดในแผ่นดิน บอกเลยว่าดีใจมากเลยที่เซฟิร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญขนาดนี้ ภูมิใจในแฟนทิปสุดๆนะเก่งมากเลยจ้าที่รัก และข้อมูลข้อถัดมานะเหมือนซาต้าเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่ไวต่อพลังความมืด เนื่องด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็มีพลังความมืดจาก ดี เอ็น เอ เผ่าดาร์กวิงเหมือนกันนั่นเอง ภาพหลอนที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องคอยดูนะว่าข้อมูลต่อไปเนี่ยมันจะมี potential อะไรหรือเปล่า แถมภารกิจที่เขากับลาวิวต้องไปทำเนี่ยคืออะไรคำพูดที่มีนัยยะของลาวิวที่บอกว่าบัตอาเลนไบเนี่ยถึงอันตรายก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยเหมือนมีใครไปช่วยทันเนี่ยมันคืออะไรเห็นไหมคำถามเยอะไปหมดเลยนะและยังไม่จบจากข้อสังเกตข้อสุดท้ายนะการกลับมาของบุคคลภายใต้หน้ากากปริศนาทั้งสองมาพร้อมกับคำพูดแปลกๆว่าจะจัดระเบียบโลกและการปรากฏตัวครั้งแรกของปีศาจแห่งความมืดซึ่งจากรูปนี้เนี่ยพี่ลองไปเทียบแล้วเนี่ยรูปร่างมันคล้ายๆกับ Infinite Slayer นะคือร่างสองของ Dark Slayer นั่นเองพอดูจากตรงหน้าอกของมันอ่ะบวกกับสิ่งที่โกไลอัสพูดอ่ะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนปีศาจตัวนี้ยังสะสมพลังไม่เต็มที่พี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่ร่างสองซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดอ่ะพี่คิดว่าภาพใหญ่นะแผนการของฝั่งความมืดอ่ะเป็นไปได้ว่าเขาต้องการจะรวบรวมพลังความมืดจากสี่หินประหลาดที่แตกออกกระจายที่วีร่าได้รับมอบหมายเอามารวมกันให้ปีศาจตัวนี้เพื่อพัฒนาร่างเป็น God Slayer เป็นร่างสามไงซึ่ง God Slayer เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตความมืดที่น่ากลัวและน่าจะสามารถจัดระเบียบโลกได้จริงๆนะแต่อย่าลืมฝั่งแซนเนี่ยก็มี Holy Dragon เออแล้วก็จาก ซี จี ที่ Official เนี่ยได้ปล่อยมาก่อนหน้านี้การต่อสู้ระหว่าง God Slayer กับ Holy Dragon พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบจุดพีคหนึ่งของมังงะนะแต่ว่ากว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับโอ้มันมากๆเลยวิเคราะห์โคตรมันเลยนะใน อี พี หน้าต้องมาคอยดูนะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อไวโอที่ขยับเปลือกตาเนี่ยจะตื่นไหมก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับข้อมูลเป้งๆแบบนี้เนี่ยถ้าหาก อี พี หน้ามาเมื่อไหร่พี่ก็จะทำคลิปกันให้ดูเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะครับสวัสดีครับ